ครับผม มื้อนี้ก็ เจอกับผมอีกเทื่อนึงนะครับ กับสารคดีบ้านนาครับมื้อนี้ วันหยุดครับ ออกมาหาเบิ่งนา สูบน้ำปลูกกกไม้ครับผม ก็ได้มาเจอ นี่ครับ มักหว่าหน้าของห้อง ภาษาไทยกับห้องว่ามาว่า กกมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ สมัยยังน้อยนี่ กินดีขนาดเลย ให้ผมกินให้เบิ่งเนี่ยแซ่บ แต่นี่มันเป็นพันธุ์น้อยครับผม
เอา เอาใกล้ๆ
มันจะมีพันธุ์ใหญ่กว่านี้อยู่แต่อันนี้มันก็กินได้อยู่ นก สัตว์ต่างๆก็กินได้ครับ อันนี้ก็อยู่เจเจหน้านะครับ จริงๆตั้งใจมาหาหน่อไม้ครับแต่ว่ามันบ่มีอะมีสองสามแหนงมันบ่พอแกงครับพี่น้อง ก็เลย ย่างมาเห็นบอกว่าเอ้า เพื่อพี่น้องไทยกรุงเทพ คิดฮอดความหลังสมัยยังน้อย สมัยไปเล่นไล่ลมบังไฟ หากินบักหว่าตามคันหน้าทุ่งหน้าคนอื่น เนี่ย มือใกล้ๆอยู่นี่นี่ ปากแหล่ปากดำเบิดเลยพี่น้อง กินนี่โอ้โหคักขนาด
ใส่ เขากินแล้วหมวน
อืมแซ่บคืออย่างนี้ เดี๋ยว
บักซุกมันสีหยัง
หมากสุกมันก็สีดำหมากบ่สุกก็สีแดงครับหมากอ่อนก็สีเขียวอ่ะง่าย
บักสีน้ำตาลเด้อซะ
ๆสีน้ำตาลก็เกือบสุก แต่ยังบ่สุกกินได้คือกันแต่มันก็ ฝาดฝาด เดี๋ยว นี่แหละครับ มาเด้อกินนำกันครับผม อืม มันจะมีโกะมาคาเมกอีกอันนึงแล้วมัน
ดกแท้
บ่มีไหมแถวนี้
แถวๆนี้ละมั้งบักเล็กจ้ะ
บางคนเขาก็เอาไปให้นกกินบางคนเขาก็ กินเอง ไม่เบิด แล้วก็กบว่านี่มัน แมงขนูนนะแมงจีนูนนะมักอยู่
บ่แม่นนี้
แม่นตอนเป็นยอดอ่อนๆนี่มันแก่แล้วมันบ่อยู่แล้ว มาก้านได้ครับ
อยู่ในกกมันนี่ค่ะ
แม่มักว่าใช่เขาว่า พูดมาคาเมกมันบ่มีมา
ไหนคะ
เย็นสบายครับอยู่หน้า ห่างไกลโควิดครับผม บ่ต้องห่วงมันมาบ่ฮอดดอกโควิด เย็นสบายกำลังเฮ็ดเถียงครับมื้อนี้ ย้ายมาอยู่หน้าละ ปลาก็มีน้ำก็มีข้าวก็มี
ยังยัง
มีครบเบิด
เขายังไม่ได้ปลูก อ่ะปิดคลิป
กะ กุกมักว่าได้ครับ ว้าวมาเบิดแล้วล่ะ ก็สำนี้นะครับเจอกัน คลิปต่อไปครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ